Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
แหม รู้รู้
แอร์แอร์เป่านะแอร์เป่า โอ้ยลูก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 
โอ้โหนี่ด้วย
Birthday to you. น่ารักไหม
ไปทักเขาหน่อยดิไปทักเขาหน่อยถอน
นี่เก็บฝั่งซ้ายเก็บ
โอเค
ทุกคนนะครับหนึ่งสอง
ยี่สิบหกแล้วเป็นยังไง สวยไหม ถ้าจะเกิดมาอายุเท่าไหร่สวยที่สุด แล้วถ้ายี่สิบเจ็ดอ่ะ เฮ้ย บ้าไปแล้ว อะไรนะ อะไรนะ
ไม่มีสักลงเลย ฮะ มันไม่มีของภายนอกมันไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับความรู้สึกที่จริงใจหวังดีแล้วก็ความรู้สึกดีทั้งหมดที่ฉันให้เธอหรอก
ไหน ไหน ไหนความรู้สึกอยู่ไหน
ยี่สิบหกแล้ว ปีนี้ ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีแล้วก็มีความสุขมากๆแล้วก็
พีพีกฤษฏ์พีพีสวัสดีสิพีพีกฤษฏ์พีพีสวัสดีสิ
ชอบมากไม่แฟนชานแฟนชาน ขอบคุณแฟนขอบคุณแฟนก่อน
ขอขอขอยิงรูปหนึ่งเดี๋ยวยิง
แก้มพี่พีพีให้ดูไหมได้ไหมหรอ
ชื่อชื่ออะไรครับแนะนำตัวนิดนึง
ชมพู
อายุสิบเอ็ด
แล้วหนูเป็น What is twelve หรอ
อยากเจอทุกคนนะครับ
อ่า
เดี๋ยวนะอันนี้งานเทศอะไรวะเนี่ย อ่ะพีพีอวยพรหน่อยวันนี้พลังเยอะเพราะว่าเป็นวันเกิดพีพี
อะไรนะครับ ขอตัวแทนค่ะขอตัวแทน ขอหวย ขอหวยหน่อย สามสิบเมษา ใช่ปะสามสี่สามศูนย์ศูนย์สี่สามสี่ สามสี่สามศูนย์สี่ศูนย์สามสี่สี่ศูนย์สาม ขอบคุณครับ Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. เย้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
อุ้ย
มันเกิด pressure พีพีกฤษฏ์เขาจะแบบเหินเดินอากาศอะไรอย่างเงี้ย
หนูขอฟ้องหย่าค่ะ
อันนี้มัน <laughs>
ฟ้องหย่าเลย พาดหัวข่าวพีพีฟ้องหย่า
อ่า หมายถึงว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่แบบสวีทเรียบง่ายแล้วก็ยืนยาวไงอ่า
สวีทเรียบง่ายยืนยาวสามคำ
ฮะ
อาบิกินพีพีกล้องนี้นะ
โอ้ my
เอาล่ะ
god โอเค
วันนี้ก็มาแถลงข่าว The Wedding Concert ของเรา
แถลงข่าว อ่านี่เดินละ
เดินไปไหนเนี่ย
เดินละอ่ะชีไหว้ละชีไหว้ชีไหว้
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยแฟนๆเยอะมากแฟนๆเยอะมาก
อ่ะ ใช่วันนี้แบบ อ่ะแสงสวยนะเนี่ย
แถลงข่าวนิดหน่อย
สัมภาษณ์สักนิดนึงนิดนึง
นิดนิดหน่อยหน่อย
อันนี้เทียบบทอะไรเนี่ย
ดูเหมือนไม่แถลงข่าวเลยดูเหมือนมาคุยเล่นกันมากกว่า
บรรยากาศ
อืม
โอเค วันกงวันเกิดว่าไป
อ่าถ่ายรูปครอบครัว
หนึ่งเดือนอ่า Happy birthday
Happy birthday to you โอ้เทพ
โอ้
งั้นงั้นแหละ
โอ้อ่ะอ่ะนี่โปสเตอร์เคยเห็นหรือยัง
อืม เคยสิ
อ่ะโพสโพส
อันนี้ก็เป็นรวมพลรวมพลวันนี้เรามีรวมพลแฟนคลับกันด้วยได้เจอแฟน
อ่ะอ่ะเต้น อ่าถ่ายรูปกับพี่เบลสักหนึ่ง
แล้วตอนนี้เรามีถ่ายรูปถ่ายรูปฟิล์ม
อันนี้คืออยากใกล้หรือเปล่าอยากมาใกล้หรอ
เฉยๆถ่ายรูปฟิล์มถ่ายรูปฟิล์มแล้วก็เดี๋ยวนี้เป็น moment
อ่า อ่ะอันนี้ท่าอะไรอันนี้ท่าอะไร
เป็นท่าแบบมุมสูง
อ่า เนี่ยเห็นไปอยากไกล
Happy birthday to you รอบที่สองรอบที่สองแล้ว
รอบที่สองละ
แฮปรอบที่สองแล้วอันแน่
วันนี้
นั่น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 เป็นไรเป็นไร
อ่า นะ
โอ้วันนี้คนมาเยอะมากคนมาเยอะมากพวกเรา
เยอะมากเยอะมาก อืม
แล้วก็อวยพรสักหน่อยปีนี้เป็นคนดีนะ
เป็นคนดีอยู่แล้ว
อืม
โอเคยิ้มมาถ่ายรูป
อ่าถ่ายรูปรวม
วิดีโอสักนิดนึง
สวัสดีขอบคุณมากครับเอาเอาเดินดีๆไม่ได้เหรอ
นี่บายบายบายน่ารัก
กระติกน้ำอ่ะน่ารัก แล้วก็ Happy Birthday ตอนท้ายอีกทีหนึ่งอันนี้ของส่วนตัวเอามาให้อ่า
อ่า ขอบคุณครั บ
มีความสุขมากนะจ๊ะ
ได้จ้ะ แล้วก็สุดท้ายขอบคุณเนาะขอบคุณวันแบงคอกด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ